ต้องวัดใจดูก่อนเนี่ย
อ่าอ่า
ว่า
อ่าไม่ว่าไม่ว่ากัน
มาแล้วสามด่านแล้วเด้อ
นะครับ
แม่ด่านที่สี่นี่โอ้ยอย่างคักเลยนี่เลย
อยากได้ของดีก็ต้องลำบากนิดนึง
ใช่
เออนะครับต้องฝ่าฟันอุปสรรค
เออ
นะครับ
เจ้าอะไรวะ เจ้าบ่าวแพ้หลังแพ้หลังแล้วแม่อยู่ไหนวะ แล้วแม่ไปช่วยลูกที่ช่วยใครแล้ววะ อ้าวแม่บอกว่าบอย่านลูกเอาเลย คนละหนึ่งร้อย
เอาเลยให้เขาตอบแทนเขา
เขาบอกว่า อะไรจะมาสู้กันได้นะครับ พอเจอ
เชิญเลยครับเชิญ เอาตรงไหนครับขันหมากเอาตรงไหนวางตรงไหน นะครับนับดูเช็คดูจะนับก็ได้ไม่นับก็ได้นะครับถือว่าไว้ใจกัน นะครับเราก็จะโรยถั่วเขียวนะครับงาทุกเครือ นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นมงคลทั้งนั้นนะครับในการเจริญงอกงาม นะครับในการ ดำรงชีวิตนะครับในการเริ่มต้นนะครับของคู่บ่าวสาว นะครับก็จะเป็นชื่อนะครับที่เป็นมงคลที่มาร่วมในพิธีมงคล
แอบขาดตอนแอบขาดตอน ใกล้คนนี้ได้มันจะใกล้คนนี้ได้อีก
อ้าวไหนของมั่นมีอะไรบ้างมีทอง
ทอง ทอง
สวมคู่เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวเอาทองมาทองให้เจ้าสาว
อ่าเจ้าบ่าว
เจ้าสาวยกมือขึ้น
อ่าพนมมือ นะครับขอบคุณ
ก้มลงหน่อยนึงเออ เสร็จหรือยัง
สามทีกราบสาม
เสร็จแล้วหอมแก้มทีนึง
กราบสาม
หอมแก้มทีนึง
กราบก่อน
เอาหอมแก้มเงยหน่อย
เดียว
ยกมือ
เจ้าสาวเงยขึ้น
บ่าวสาวยกมือก่อน
เจ้าสาวเงยขึ้นเอาหอมแก้ม
เออ
หอมซักไม่ต้อง
เจ้าบ่าวหอม หอมเลย
หรอก
เออ
อ่า อ่า
ก็จะสนุกตอนนี้เลย
เอาพอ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 
เอาไป
โอ้ เจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวทีนึง
เอาเจ้าสาวเจ้าสาวหอม
หอม
เดี๋ยวคนละเปลี่ยนกัน
แล้วก็ไป
เออเดี๋ยวคนละเปลี่ยนกัน
นานๆหน่อย
เออ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เจ้าสาวบอกว่า
เอาให้ได้เลยอ่ะเขาเปิด
อันนี้มั่นเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้ว
เอาโรยถั่วโรย
ยังยัง
เสร็จแล้ว
เอาเลยครับ
โรยถั่วโรยนะ
ไอ้โรย ไอ้โรยแกก็โรย
เอาเลยลูก
พ่อแม่โรยเลยพ่อให้พ่อแม่โรยก่อน
ย่าตายายช่วยกัน
เออ
เอาช่วยกันโรย
นี่ยายร้อน
นะครับ โรย
โรยไปในเงินนั่นแหละเออโรยทั่วเออ
งาโรยถั่ว นะครับ
โรยทุกอย่างที่เขาจัดมาน่ะ เราไม่ต้องแย่งกันได้รวยทุกคนครับ
รวยได้ทุกคน
เออรวยได้ทุกคนไม่ต้องแย่งกัน
ช่วยกันรวยค่ะ ให้ได้งอกงาม รวยหมดนี่แหละไม่รวยก็ฟัง
บอกลูกชายบอกว่าให้ ให้มีลูกมีหลานเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเนี่ยแบบ
โอ้ยที่ข้านเลี้ยงจะให้มีหลาย
เหลือเอา
ลูกเต็มบ้าน
พูดภาษาไทยไม่ชัด
หลายเรื่องไม่ไหวเรื่องไม่ไหวเออ
ยอมรับรับมันเยอะมีแค่สองคนบอกมีเยอะ
เรื่องไม่ไหวเออ
รวยให้หมดนั่นแหละ
สามศูนย์หกศูนย์นะครับโชเฟอร์ไปขยับรถด้วยนะครับรถ อ๋อ
เอาขันแกเด้อ
หรือจะเอาไปส่งหัวมาแล้วอ่ะ นี่
เอารวยให้หมด
ผมบอกอยู่แล้วเดี๋ยว สามศูนย์หกศูนย์นะครับขยับรถด้วยนะครับ เพราะว่ารถจอดนะครับติดรถของท่านนะครับสามศูนย์หกศูนย์นะครับ
แม่เจ้าสาว
แม่
ครับ
อ๋อแม่แล้วทำท่าแบบไหน
ทำท่าแบบหนักสุดๆ
อ๋อหนักสุดๆยิ่งหนักเงินหนักทอง
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าหนักดอกไม้อีก
อ๋อ เอาที่ลบตะคุบตะคานไปเลยนะครับ ดูแล้วมันไม่หนักเงินนะลูกหนัก
ถูก
กว่างานเยอะ
งานครับถือว่าเป็นพืชมงคล นะครับ ที่เจริญงอกงามนะครับ
ก็เพราะ
เพราะนี่แหละที่ เจริญรุ่งเรืองงอกงามเหมือน
ให้ อ๋อ เหมือนอย่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าครับ
เอาพาไปดู
แบกไว้ดีๆนะหายนะมึง
เก็บเอาไว้ดีๆนะครับเก็บไว้ดีๆ ต่อไปให้ฝ่ายเจ้าบ่าวทานข้าวก่อนให้ฝ่ายเจ้าสาวผูกก่อน
อ้าวฝ่ายเจ้าบ่าวเดี๋ยวไปโต๊ะเลยนะครับเดี๋ยวทานอาหารก่อน เนาะ
เชิญรับประทานอาหารแล้วก็ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ
อ่า นะครับ ฮะ
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยว
ให้เจ้าสาวก่อน
ฝ่ายเจ้าสาวผูกก่อนก็ได้
ให้เจ้าบ่าวกินข้าวกินน้ำมีกินน้ำเจ้าบ่าวก่อน
อ่าเดี๋ยวกินอาหารก่อนสักพักนึง เนาะ
เดี๋ยวให้ฝ่ายเจ้าเจ้าสาวก่อนเจ้าสาวกินตั้งแต่วานนี่ อ้าวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาผูกลูกเขยยัง หาตังค์ให้พระเท้าเลยนะ พระเท้าพระเท้า
เปล่าไม่ได้ใส่ตังค์หรอก
พระเท้าผูกลูกเขยก่อนนะถอยหน้าถอยหลังไปแล้วเนาะ เดี๋ยวฝ่ายเจ้าสาวไปต่อแถวนะครับ ปู่ย่าตายายฝ่ายเจ้าสาวไปต่อแถวเลย ต่อแถวผูกข้อมือให้ลูกหลานนะไม่ใช่ต่อแถวกลับบ้านนี้
ผมก็ยืนขวางอยู่นี่แหละนะ
อันนี้ นี่หลานเขยนี่ นี่แม่เฒ่าเด้อ ดูไว้ ลายอยากนำ พอมีลูกแล้วอยากนำไปดู บ้านพ่อเฒ่าพี่น้องพ่อเฒ่าจะได้ไปถูก ได้สิบปีไปดูจับกันไม่ได้อีก
คนบ้านเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผูกใจเย็นๆนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับไปผูกทุกคนเลย
เออให้ผู้สูงอายุผูกก่อนยืนนานไม่ได้
ได้ ต้องตามธรรมเนียม
อ่า นะครับ คุณวุฒิวัยวุฒิ
แต่ว่าไอ้รูปหัวใจที่ที่ใส่เงินผูกนี่ที่มัน
มันใหญ่โพดนี่
รูมันน้อย
โอ้
คนแก่ก็จะมองหาไม่เห็นเรียกไปทั่วเลยดูตัว
เออนึกว่ามันน้อยหรือมันใหญ่
เออ อ่าตอนนี้นะครับฝ่ายเจ้าสาวนะครับฝ่ายเจ้าสาวญาติของ เจ้าสาวนะครับ ก็เข้าพิธีผูกข้อมือครับคู่บ่าวสาว หรือว่ารดน้ำสังให้คู่บ่าวสาวนะครับก็เตรียม ทุกท่านเลยนะครับแม่ครัวด้วยนะครับ พอฝ่ายเจ้าสาวเสร็จแล้วนะครับผูกเสร็จแล้วก็จะได้ให้ฝ่ายเจ้าบ่าว